ซื้ออาหารไว้ให้ท่านมากมายนะคะทั้งของหวานของคาวนะคะน้ำดื่ม
ผมไข่มุกตราเมจิกฟาร์มร้อยห้าสิบหีบครับ อย่างเป็นทางการก่อนนะครับ พอพิธีเปิดเสร็จแล้ว
เพื่อให้เด็กและเยาวชนยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันเด็กแห่งชาติได้จัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนทั่วประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญของตน ทั้งในเรื่องของสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบ
คะเด็กหญิงบุษรินทองขันโรงเรียนมัธยมวัดใหม่
ไปเข้าศูนย์ศูนย์แปดไปเลือกตุ๊กตาบายได้เลย เอา ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ นาทีละห้าสิบสตางค์